มาลำดับต่อไปนี่ก็เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์นิยม ที่เป็นพิมพ์นิยมทั่วไป วรรณะขาวจะอม ครีมครีมน้อยๆซึ่งก็มีมวลสารประกอบ อยู่ตามผิวองค์พระจำนวนมาก ภายใต้บล็อกของหลวงกะละไมนฤมิต ที่เป็นผู้แกะ บล็อก พระสมเด็จวัดระฆังให้หลวงปู่จำนวนมาก ซึ่งพิมพ์ก็จะมีอยู่มากมายตามที่ผมเห็น ดังนั้น ทุกพิมพ์ที่เป็น พระของหลวงปู่ที่ใช้บล็อกของหลวงกะละไม จะมีความสวยงาม เมื่อเทียบกับ ทั่วๆไปของวงการ